โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมก็มีโค้ดฟรีมาแจกทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นโค้ดฟรีของเว็บ VIP Store Shop นั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับลิงก์เข้าเว็บเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคนก็ทุกคนกดที่ลิงก์ก็จะสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บได้เลยนะผมสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเว็บแล้วก็ให้ทุกคนกดไปที่เติมโค้ดนะครับทุกคนแล้วก็มารอใส่รหัสโค้ดพร้อมผมได้เลยนะครับทุกคน ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับผมก็สามารถนำรหัสโค้ดนี้ไปกรอกได้เหมือนกันนั่นเองนะครับทุกคนโอเคนะผมก็เดี๋ยวเรามาแจกโค้ดฟรีกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้นะผมก็จะเป็นโค้ด VIP-PDMJK7 นะครับผม ก็กรอกตามนี้ไปเลยนะครับทุกคนเสร็จแล้วทุกคนกดตรวจสอบไปได้เลยนะครับทุกคน ผมลืมบอกนะครับทุกคนสำหรับรหัสโค้ดนะผมก็จะแปะไว้ที่หน้าจอนะครับ ทุกคนจะได้เอาไปกรอกตามกันถูกนั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครที่กรอกเสร็จแล้วกดตรวจสอบไปเลยนะครับ ทุกคนก็จะได้รหัสโค้ดฟรีมานั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ใส่ไม่ทันนะผมโค้ดหมดก่อนนะผมก็ต้องรอติดตามคลิปหน้าอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ ไม่อยากพลาดนะครับ ทุกคนก็ให้กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทันทีนั่นเองนะครับทุกคน โอเคนะผมก็สำหรับ รหัสโค้ดฟรีวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะผมใครที่ ชื่นชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมาแจกกันใหม่คลิปหน้าละกันนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ